ช่วงมนุษย์ไฟฟ้ามาหานะเธอ ร่วมตะลอนโดย
เปิดใจและรู้คุณค่าของพลังงานไฟฟ้ากับ Nsoft สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยช่วงมนุษย์ไฟฟ้ามาหานะเธอ มาโรงแรมอีกแล้ว ท่านผู้ชมมาโรงแรมอีกแล้วคือที่ผมพามาโรงแรมเนี่ยไม่ใช่ด้วยเหตุผลอื่นนะครับ ก็คือกลุ่มโรงแรมเนี่ยต้นทุนก็คือเรื่องของพลังงาน พลังงานเป็นต้นทุนส่วนหนึ่งของทางโรงแรมนะครับ เพราะฉะนั้น กลุ่มผู้ประกอบการโรงแรมเนี่ยจะมีความใส่ใจเรื่องพลังงานมาก จะมีกลเม็ดเคล็ดลับงัดกันมา ให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้มากมายเลยแหละ วันนี้ผมอยู่กับคณะทำงานนะครับของกิจกรรมพลังงานของโรงแรมนะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวสวัสดีครับพี่สวัสดีครับเชิญแนะนำตัวเลยครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเกรียงไกรชองขันปอนนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมนะครับ โรงแรมสวิสโซเทล เลอ คองคอร์ดครับผม
อยู่กลางเมืองเลยอยู่รัชดาเลย ผมมาบ่อยรัชดา
ครับ เหรอครับ มาทำไมครับ
<laughs> ขึ้นรถไฟฟ้า <laughs> นั่นน่ะ
อ๋อขึ้นรถไฟฟ้า
นั่นน่ะคิดอะไร มาขึ้นรถไฟฟ้านะครับ
ครับผม
ก็คราวนี้พี่ของเราเนี่ย ทำอะไรไปแล้วบ้าง
ตอนนี้เราก็ร่วมกับทาง มูลนิธินะครับ อนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม นะครับทำการเปลี่ยนเครื่องจักรที่กินไฟเยอะๆของเรา เช่น ระบบปรับอากาศนะครับ ทั้งตัว chiller นะครับ ขนาด 500 ตันนะครับ พร้อมชุดปั๊มนะครับ แล้วก็ เพิ่มเติมระบบVSD นะครับ
ครับ
ปรับความเร็วรอบของตัวมอเตอร์ปั๊ม
ครับ
นะครับ แล้วก็รวมทั้งแสงสว่างนะฮะ เราก็เปลี่ยนแสงสว่างที่ใช้เยอะๆ อย่างในลานจอดรถนะครับ ที่ใช้ฟลูออเรสเซนต์เนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับ 900 กว่าชุด
ครับคราวนี้ท่านผู้ชมผมเรียนอย่างนี้ที่นี่เนี่ยอยู่กลางเมืองเพราะฉะนั้น
นะครับ ครับผม
ที่จอดรถเนี่ยอยู่ข้างล่าง
ครับ ต้องสร้างไว้ใต้ดินนะ
ที่จอดรถอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนเพราะเขาเปิดตลอด
ครับจะเปิด 24 ชั่วโมง
แต่สมมุติว่าอาคารของท่านเนี่ยที่จอดรถสูงขึ้นมาเนี่ยถามว่ามีความจำเป็นไหม ในทางวิศวกรรมอาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเปลี่ยนเพราะว่าเราใช้เฉพาะกลางคืน
ครับ ใช่ครับ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยตอนถ้าท่านจะเปลี่ยนท่านคิดการคืนทุนให้ดี
ครับผม
ถูกไหมฮะ LED ผมว่าอย่างน้อยมีสัก 10-12 ชั่วโมงนี่น่าคืนทุนแล้วมั้งนะครับน่าจะประมาณนั้นคราวนี้ ของที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้ลงทุนเอง
ครับผม
เขาใช้เป็นเขาเรียกว่า ESCO Energy Service Company มันเป็นแนวความคิดจากต่างประเทศนะครับเป็นถ้าแปลเป็นไทยก็เรียกบริษัทจัดการพลังงาน
ใช่ครับ
นะฮะ รูปแบบมีหลายรูปแบบบ้างนะครับที่นี่เนี่ยเขาใช้ในลักษณะที่ว่า บริษัทเนี่ยเขาลงทุนให้หมดเลย
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
แล้วเรามาคุยว่าผลการประหยัดเป็นเท่าไหร่
ครับผม
แล้วเราก็จ่ายคืนเข้าไป
ใช่ครับ
คราวนี้ พี่ว่าดีไหมแบบเนี้ย
ผมว่าก็เป็น แบบที่ ค่อนข้างดีนะฮะก็เป็นการการันตีว่าเราจะได้แน่นอนแหละส่วนประหยัดส่วนนี้ ไม่ต้องกังวลว่าทำไปแล้วจะได้หรือไม่ได้
อย่างนี้ ท่านผู้ชมถ้าเกิดเขาการันตีอยู่ค่าหนึ่ง
ครับ
ถ้าเกิดไม่ได้
ครับ
เขาก็ต้องจ่ายค่าชดเชยไป
ใช่ครับใช่
ทุกอย่างอยู่ในสัญญาหมด
มีสัญญา
ข้อดีอันนึงเนี่ยผมเห็นชัดๆเลยก็คือเราไม่ต้องลงเงินก้อน
ถูกต้องครับ
ของพี่มีอะไรบ้างเปลี่ยน chiller ปิด voltage regulator
Chiller Regulator ครับผม
มี VSD ที่ปั๊ม
ครับเปลี่ยนชุดปั๊มด้วย
แล้วก็มี LED กี่หลอดนะพี่900กว่า
920 หลอด
900กว่าหลอดทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
ทั้งหมดประมาณ14 ล้าน
14 ล้านถามว่าถ้าเราอยากจะทำเนี่ยมาตรการเนี่ยเราต้องเตรียมเงินมาเลยนะ14
ครับประมาณ
ล้าน
ใช่
ถูกไหมฮะแต่ลักษณะบริษัทการจัดการพลังงานเนี่ย
ใช่ นี่เขาลงทุน
ไม่ต้องเขาลงทุนหมดเลย
ให้หมดเลย ใช่ครับ
คราวนี้มันมีอยู่ประเด็นหนึ่งครับท่านผู้ชมครับประเด็นเรื่องของการตรวจวัดผลการประหยัด
ปลอดภัย ครับผม
เพื่อนผมศึกษาเรื่องนี้อยู่พอดี
อ๋อครับครับ
ของโครงการของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
ครับ
เราจะทำยังไงเราจะวัดยังไงให้ เกิดความเป็นธรรม
ครับ
กับผู้ประกอบการ
ใช่
ถูกต้องตามหลักวิศวกรรม
ดีครับ
แล้วก็ บริษัทจัดการพลังงานเขามีผลกำไรที่เขาจะรันบริษัทต่อ
ครับ เพราะเป็นความคิดที่ดีนะฮะเพราะไม่งั้นเราต้องไปหาสถาบันที่มารับรองผลการประหยัดด้วยทางผู้ประกอบกิจการเนี่ยก็ไม่มีความรู้ด้านนี้เท่าไหร่
ครับ
นะฮะก็ต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญซึ่งก็ยังไม่มีมาตรฐานที่ชัดเจน ถ้ามีตรงนี้ออกมาช่วยผมว่าก็เป็นประโยชน์
เป็น guideline
ครับเป็น
ที่ทางผมทำนะครับท่านผู้ชมทาง Nsoft ทำเนี่ยเป็น guideline ที่จะเอามาใช้ในประเทศส่วนพอพี่มี
อืม
guideline ใช่ไหมฮะผู้ประกอบการกับบริษัทการจัดการพลังงานก็ไปคุยกัน
ครับ ครับ
based on guideline ตัวนี้
อืม
ว่าเราจะวัดกันอะไรยังไงแต่มีความเข้าใจที่ตรงกันแล้ว
อืม
มันก็จะทำให้ กิจกรรมประหยัดพลังงานเนี่ยไปได้เร็วขึ้นเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวพี่จะต้อง มาโชว์ของดีในโรงแรมนี้แล้วล่ะ
ครับผมเรามี หลายหลายหลายจุดนะฮะที่อยากจะนำเสนอ
พี่มีของดีหลายจุดเลยเหรอ
นะครับ ใช่ครับที่นี่
<laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับทุกผู้ชมครับสนุกสนานครับวันนี้ครับ
<laughs> ครับเดี๋ยวพาไปดูครับผม นี่เป็นห้องอาหารญี่ปุ่นนะครับ ชื่อทาคุมินะครับอันนี้เป็นห้องอาหารที่นิยมที่สุดในย่านนี้นะครับทั้งรสชาติ นะครับแล้วก็ ในด้านของพลังงานนะครับที่ประหยัดที่สุด
ประหยัดที่สุดท่านผู้ชมครับ จริงเหรอพี่ประหยัดยังไง
ประหยัดมากครับไม่ใช้พลังงานเลยนะครับอาหารเรานี่
อาหารใช่ไหม
ครับผม
ทำไมไม่ใช้พลังงาน
ก็ใช้มีดเล่มเดียวฮะปรุงอาหาร นะครับอาหารญี่ปุ่นก็คือพวกปลาดิบ นะครับ
อ๋ออันนี้ปล่อยมุก <laughs> อ๋อท่านผู้ชมเข้าใจแล้วเข้าใจอ๋อปกติ
<laughs>
ตู้เย็นทุกครัวก็มีเหมือนกันหมด
ครับผม
แต่ที่นี่ไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงครับ
หั่นอย่างเดียว
หั่นอย่างเดียวนะครับ
นั่นไงท่านผู้ชมผมก็นึกเทคโนโลยีอยู่นะเนี่ยเฮ้ยพี่จะใช้ induction หรือว่าจะใช้อะไรไม่มีใช่ป่ะใช้มีดอันเดียว
ไม่มี ใช้มีดอันเดียวครับ
อันนี้มุกอันเนี้ย แล้วจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะครับ
จริงๆตรงนี้ก็ไฟก็จะเป็น
รู้สึกไฟเฟย
LED ทั้งหมดนะครับตอนนี้ก็คือแล้วก็จะใช้น้อยน้อยจุดนะฮะพยายาม เสริมสร้างบรรยากาศด้วยนะฮะนั่งทานสลัวสลัวนะครับประหยัดพลังงานด้วยเราจะเปิดเป็นช่วงนะฮะช่วงเที่ยงกับช่วงเย็น
อ๋อ
คือถ้านอกเวลาแล้วเราจะปิดเลยโซนนี้เราจะปิด
ครับ อ๋อ
นะครับผม
เดี๋ยวท่านผู้ชมเชิญได้นะเลอคองคอร์ดรัชดา
เชิญได้เลยครับครับผมขอบคุณครับ
ไป เดี๋ยวไปห้องอื่นครับท่านผู้ชมครับ
ครับเชิญครับ ครับนี่ก็เป็น ห้องอาหารใหม่นะครับ204 Bistro and Bar
ใหม่นี่คือ
อันนี้เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง
เพิ่งสร้างเสร็จเลยอ๋อเหรอครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในไหมเป็นอาหารแบบไหนครับพี่
ก็เป็น ครับผม อาหารนานาชาตินะครับก็มีทั้งไทยญี่ปุ่นฝรั่ง เกาหลีอะไรมีหมดเลยครับ
ประหยัดพลังงานด้วยนะ
<laughs> ประหยัดพลังงานด้วยครับ
แต่ ถ้านานาชาตินี่มันมีดไม่ได้แล้วนะแต่เมื่อกี้ <laughs> ประหยัดอีกแบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอีกแบบหนึ่ง
ไม่ <laughs> อันนี้ไม่ได้แล้วครับ อีกแบบหนึ่งครับอีกแบบหนึ่งครับผม
อ๋อ LED เหมือนกัน
ครับผมอัน
สไตล์เป็นแบบไหนพี่อันนี้รู้สึก ดูเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู
นี้สไตล์จะออกเป็นแนวหินนะฮะแล้วก็สีจะเป็นสนิมนะฮะจะเห็นว่าโทนจะเป็นสี
ครับ
เป็นเหล็กดิบๆเลยนะฮะ
ครับ
สีสนิมเลย
ครับอ๋อนี่ใช้แสงธรรมชาตินี่
ครับผมอันนี้จะใช้แสงธรรมชาติเป็นหลัก
ใช้แสงธรรมชาติเลย
ใช่ครับ
แสดงว่าตรงนี้ปิดได้ ตรงนี้พี่แยกวงจรไว้ยังไม่ทราบครับ
ครับผม ตรงนี้ใช่ไหมฮะแยกครับแยก
ครับ แยกไว้แล้ว
circuit ไว้แล้วใช่ครับ
ท่านผู้ชมลองดูนะฮะที่เราพาท่านผู้ชมไปทานก๋วยเตี๋ยวมาเนี่ยหลายๆที่เนี่ย ใช่ไหมฮะถาเกิดเปิดแล้วมันไม่สว่างขึ้นก็ไม่จำเป็นจะต้องเปิดถูกไหมแต่โรงแรมเนี่ยก็มีข้อจำกัดอยู่นิดนึงว่า
ครั้บ ใช่
บางทีเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องเปิด
จำเป็นต้องเปิด
เพื่อลูกค้า
ครับ
นะครับเพื่อความสวยงามอะไรก็แล้วแต่ในด้านวิศวกรรมเนี่ยเปิดหรือปิดเนี่ยความสว่างมันเท่ากันเพราะว่าแสงข้างนอกมันเยอะอยู่แล้ว
แน่นอน ใช่
เรามาที่ไหนแล้วครับพี่ตอนนี้รู้สึกห้องดูบรรยากาศแปลกๆนะ
ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นห้องที่เราเพิ่ง renovate ขึ้นมาใหม่เป็นห้องตัวอย่าง นะครับเป็นห้องใหม่เลยที่เรากำลังจะ พิจารณาว่าจะใช้แบบนี้ ทั้ง 400 ห้องเลยหรือเปล่าอันนี้เป็นห้องตัวอย่างที่เพิ่งทำ
โหพิเศษสำหรับอิเล็กตรอนมากเลยขอบพระคุณครับพี่อ๋อนี่คือยังไม่ได้เปิดขายเลยเป็นแค่คอนเซ็ปต์อย่างนี้ต้องได้รับการอนุมัติก่อนหรือเปล่า
ครับ <laughs> ยังไม่ได้เปิดขายเลยครับใช่ ใช่ครับใช่ใช่
แล้วเรื่องพลังงานเราเป็นไงบ้างในห้องแบบนี้
ตัวนี้ปกติห้องพักเนี่ย พลังงานเราก็จะน้อยอยู่แล้วโรงแรมเราก็แสงไฟก็จะไม่ได้ใช้มากเท่าไหร่
ครับ
ก็จะใช้เยอะก็คือเครื่องปรับอากาศ
ครับ
นะฮะก็จะมีอย่างที่บอกคือเราจะมีตัวอุปกรณ์เซ็นเซอร์นะฮะที่จะเพิ่มเข้ามานะครับส่วนห้องนี้เราก็ทดลองติดแล้วนะฮะตัวเซ็นเซอร์
อ๋อ ครับครับ ครับ
มี2จุดคือในส่วนของห้องนอนกับในห้องน้ำ
ห้องน้ำก็มีอีก
ก็มีอีกฮะเพราะบางทีถ้าอยู่ในห้องน้ำก็เซ็นเซอร์ก็มองไม่เห็น
อ๋อ ครับ
ก็ต้อง
แต่ว่าติดสองตัว
ติด 2ตัว
อ๋อแค่นี้เดี๋ยวพี่
ครับผม
ผมเห็นนี่วางอยู่พี่เอาอะไรมาโชว์ผมเนี่ย อันนี้อะไรครับเดี๋ยวท่านผู้ชมคงได้เห็นกันบางส่วนนี่อะไรอ่ะกระดาษ มันขาดขาดวินวินยังไงครับคน
ครับ ตัวนี้ทายสิครับทำมาจากอะไรนะฮะ
<laughs> พี่ผมระดับผู้เชี่ยวชาญ
<laughs>
<laughs> ทำจากกระดาษ
กระดาษใช่
<laughs> ผมล้อเล่นนะครับผมไม่ทราบพี่เนื้อหาทำจากเยื่ออะไรเนี่ยผมไม่ทราบแน่
ครับ ครับตัวนี้ทำมาจากดอกไม้นะฮะกระดาษตัวนี้ทำมาจากดอกไม้กลีบดอกไม้ นะฮะ
กลีบดอกไม้แล้วพี่เอามาจากไหน
กลีบดอกไม้เลย อ๋องานเลี้ยงเรามีทุกวันนะฮะงานแต่งงานฟังก์ชันต่างๆจะมีดอกไม้ที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเยอะ
ครับครับ
นะครับเราก็จะเอาดอกไม้ตรงนี้กลับมารีไซเคิล
ครับ
นะฮะ โดยให้พนักงานของเราเนี่ยเป็นคนทำเองนะฮะกระดาษ
อันนี้พนักงานทำเองเหรอพี่ไม่แล้วเอาพนักงานจะเอาเวลาที่ไหนไปทำอ่ะ
ก็ต้องแบ่งเวลาออกมาทำ <laughs> ครับต้องจัดสรรครับผม
อ๋อผู้บริหารจัดสรร นี่เยอะขนาดทำกระดาษเลยเนี่ยพี่แล้วเอาไปทำอะไรบ้างอันนี้เป
นะฮะ อัน็นี้ก็ทำเป็น
นโฆษณาประชาสัมพันธ์แล้วล่ะ
ครับจดหมายสำหรับแขกนะฮะจดหมายเวลคัมที่อยู่ในห้องพักทุกห้อง
ครับ
นะครับจะให้แขก
อันนี้เป็นแค่รูปคาร์ดยังไงชอบกล
ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดสำหรับงานเทศกาลนะฮะก็จะมีงานเทศกาลคริสต์มาสหรืออะไรพวกนี้นะครับเราก็จะใช้การ์ดแบบนี้แจกนะครับ
อ๋อ พี่ คือออกมาเป็นอย่างนี้พี่ผมมีไอเดียกระฉูดนี้
ครับยังไงครับ
สมมุติว่าผมจะเอาดอกไม้ไปให้สาว
ครับผม
คือถ้าเกิดผมให้ดอกกุหลาบดอกเดียวดอกใหญ่มันก็50ดอก100ดอกก็พุ่มออกไปอย่างเงี้ยแต่เกิดผมรักมากเลย
ฮะ
ให้สาวผมให้กระดาษเนี่ย
ครับ
รวมดอกไม้ของผมเลยนะเป็นหมื่นดอกได้ไหมอ่ะ
สงสัย
พี่ว่าผมจะโดนอะไรกลับมาไหมพี่กล้าเปล่า
<laughs>
ผมพี่กล้าเปล่าเนี่ย
ขอเป็นดอกไม้จริงๆแล้วกัน
<laughs> ผมว่านี่ผมบอกเฮ้ยนี่ที่รักผมเอาดอกไม้หมื่นดอกมาอยู่ในมือเธอ คงจะโดนอะไรบางอย่างนะท่านผู้ชมอย่าเลยนะอย่าเลยนะอันนี้พี่อันนี้
คง ใหญ่ <laughs> ครับผม
น่ารักดีอันนี้รู้สึกจะเป็น ผ้าขาวม้าตัดเย็บหรือยังไงเนี่ย
ครับเป็นใช่ครับทำจากผ้าขาวม้า นะครับตัวนี้เราก็จะใช้ จำหน่ายเพื่อการกุศลนะครับตัวนี้รายได้ก็จะเข้า มูลนิธินะครับเกี่ยวกับการกุศลนะครับสนใจสักตัวไหมครับ
อันนี้จำหน่ายที่ไหนครับ
ก็เดี๋ยวเราก็อาจจะวางไว้ตาม shop นะฮะหรือว่าในห้องพักที่โรงแรมนะฮะอยู่ที่โรงแรม
ที่โรงแรม เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมถ้าอย่างนี้สมมุติว่าของขวัญปีใหม่ตอนนี้ใกล้ปีใหม่แล้วเนี่ยตอนถ่ายทำเนี่ย
ใช่ ครับผม
จะเอาตัวนี้ สมมุติสั่งซื้อมา10,000ตัวทำไงในโรงแรมจะช่วยโรงแรมสนับสนุนมูลนิธิต่างๆด้วย
ครับ
ได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้สนใจ
รับเปล่าอ่ะท่านผู้ชมครับติดต่อมาได้เพราะว่าช่วยกันเพราะว่าตัวนี้เนี่ยโรงแรมก็ไปจ้างกลุ่มแม่บ้าน
รับครับ <laughs> ครับ
ถ้าโรงแรมมีออเดอร์เยอะแม่บ้านก็มีงานทำแล้วเงินรายได้ส่วนหนึ่งก็ไปโรงแรมก็เอาไปเข้ามูลนิธิตางๆซึ่งคงจะมีเยอะแหละผมรู้พี่จำไม่ได้
ใช่ครับผม ครับ ครับผม่ ใช่จำไม่ได้ <laughs> ถูกต้องครับ
<laughs> โอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวผมเอานี้ไปให้สาวนะ
ครับผม
ผมลองดูแล้วเดี๋ยวมาแจ้งทีหลังเดี๋ยวไปดูพี่
รายงานผลให้ผมทราบนิดนึง
ได้เดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวไปดูอะไรอ่ะ การทำกระดาษ
<laughs> ครับ
ไปดูห้องสวีท
ห้องสวีท
สุดยอดเลยอ่ะไปท่านผู้ชมครับ
ครับสุดยอด
เอาละพี่มา
ครับผม
พาท่านผู้ชมมาห้องสวีทละ
ครับ
ท่านผู้ชมครับอิเล็กตรอนเท่านั้น <laughs> พี่แล้วไอ้
เท่านั้น
chiller ที่เปลี่ยนเนี่ยไอ้กิโลวัตต์ต่อตันเนี่ยก่อนเปลี่ยนมันประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับผม ก่อนเปลี่ยนนะครับก็อยู่ประมาณ 0.9
0.9 ใช่ไหม
0.9 ถึง 1 เลยฮะ
ท่านผู้ชมว่าปรับกิโลวัตต์ต่อตันเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า ตัวเลขน้อยๆเนี่ยมันจะดี ถูกไหมพี่เพราะว่ามันได้ตันความเย็น
ใช่
1 ตันเนี่ยใช้กิโลวัตต์น้อยจะดีกว่า
น้อยถูกต้องครับ
อ๋อแล้วตอนนี้เปลี่ยนไปนานหรือยังครับใช้บริษัทจัดการพลังงานเนี่ย
ประมาณปีหนึ่งแล้วครับเปลี่ยนมาได้ปีหนึ่งแล้วใช่ครับผม
ปีหนึ่งแล้วเหรอครับอ๋อท่านผู้ชมครับไอ้บริษัทจัดการพลังงานเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อบริษัทนะครับมันเป็นชื่อเรียก เขาเรียก common name อะนะเป็นชื่อทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรียกบริษัทจัดการพลังงานได้หมดแล้ว
ครับ
ระยะเวลาคืนทุนเท่าไหร่ครับพี่สัญญานานไหม
4 ปีครับ
สัญญา4 ปี
4 ปีนะฮะ
แล้วมันคืนทุนกี่ปี
คืนทุนนี่ก็อยู่ประมาณ5 ปีไม่เกิน5 ปี
อ๋อก็คือจ่ายหมดก่อนก็จบสัญญาไป
ครับ จ่ายหมดก่อน ครับผม
อันนี้ chiller ไปแล้ว
บรรยากาศอ๋อ
LED
ครับผม
แล้วก็เปลี่ยนในลานจอดรถ
ครับ
ในห้องในโรงแรมอะไรด้วยป่ะครับ
ในจุดอื่นเนี่ยก็กำลังพิจารณาอยู่นะฮะซึ่งบางจุดเนี่ยมันต้องการการ dim ซึ่งมันต้องใช้ LED ชนิดพิเศษ
อ๋ออ๋อ
นะฮะซึ่งบางจุดเนี่ยเราต้องการ dim ถึง 10% ซึ่ง LED เนี่ยบางที dim ได้แต่ dim ไม่ถึง
อ๋อครับ
นะฮะอย่างห้องบอลลูมเนี่ยเวลาที่งานแต่งเขาดับเราต้องการหรี่ให้น้อยจากศูนย์ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
LED ทำไม่ได้ เพราะว่ามันหรี่ลงได้ไม่สุดไอ้ตัวนี้ก็เป็นข้อจำกัดของ
ครับครับ
LED
ครับ
นะฮะถ้าเทคโนโลยีไปถึงเนี่ยผมว่า สามารถใช้ได้หมด
ครับ
ในโรงแรมเราสามารถใช้ได้ทุกจุดเลย
อืม
นะครับ
งั้นเดี๋ยวเรานะเดี๋ยวไปดูภาพ chiller ใหม่นะไปดู
ครับ
LED กัน
ได้ครับ
นะครับงั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยต้องขอบคุณพี่เกรียงไกรมากนะครับพาเรามาดูห้องสวยๆพาเรามารู้จักเทคโนโลยีต่างๆรู้จักบริษัทการพลังงานด้วย
ครับผมยินดีครับ ครับ
นะครับงั้นขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม โอเคขอบคุณครับ